My weakness comes and goes.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพวกเรา
เรา พวกเราโฟร์
เอกแท็บเอกแท็บนะครับเพราะรวม4บวก4เป็นเอก <laughs> อะไรวะ โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว map เหมือนเดิมนะครับผมกับครูแฟนนะฮะ
เย
ชื่อ map ว่า
้
SANRIO
ว้า
OBBY ครับผม
เย่ไปกันเลย
map นี้ สามารถกอดเพื่อนได้นะครับ คือเอาง่ายๆนะแบบนี้คือผมไม่ต้องเล่นก็ได้ให้แฟนผมเล่นแล้วผมอยู่บนตัวได้แหละ เอาไป let's go <laughs>
โอเคไปกันเลย อุ้ยกินน้ำชาก่อนได้ไหมอ่ะ
กินได้เหรอ
ไม่รู้ เขาอยาก
เฮ้ย เอาเฮ้ยแกมัน
แกอย่ามานั่งคล่อมเขาสิ
เฮ้ยท่านี้มันคุ้นๆนะเปล่า
มาเขากระโดดแล้ว
กระโดดเลยจ้ะ ไปเลย
กอดเบาๆนะไอ้ยกอดดีๆ
โอเค ก็เบาๆคืออะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
<laughs> ไปแล้วจ้า
reset stage
ไปแล้วจ้า
อ๋อ สามารถ reset ด่านได้ skip แกสู้ๆนะ โอ้เรานี่
เอาแค่นี้เองเหรอให้แค่นี้เองเหรอแกไม่ต้องทำอะไรเลยจริง
เรานี่เป็นผู้ชายที่ดีจริงๆ <laughs> ทุกคนเอาตัวอย่างแบบ
ว้ายตก
ทุกคนถ้าเกิดใครดูพี่เอาพี่เป็นแบบอย่างนะครับ เราต้องให้แฟนเราช่วยแบกภาระ
เอาหลุดแล้วแก
เอ้า หลุดแล้ว ไม่ เมื่อกี้พูดเล่นนะครับ ทุกคนเราควรเท่าเทียมกันนะครับ ช่วยๆกัน เขาบอกอะไรนะคลิกที่ตัวเหรอ
ใช่แล้วก็หังเหรอ
ทำไมตรงนี้ได้ละอ๋อมันต้องคลิกหน่อยแล้วก็กด
กอด
ฮึก เอ้า
อ้าว
แกไม่กดฮุกอะ เอา
กำลังไป
แกแต่ว่าพอตายแล้วไอ้นี่นะแกเขาเรียกว่าอะไรอะ มันรีแอปเปิลกับโซดาได้ด้วย
จริงเหรอเอาแกหายไปไหนอ่ะ
อ้าวบอสอยู่เนี่ยแกอยู่ไหนอะ
อ๋อกำลังเดินไป
เดี๋ยวแกไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่ที่แรกเลยเหรอ
กำลังกระโดด ใช่นี่ไงมาแล้ว
เอ้าทำไมแกเป็นตัวเหลืองๆอะ
ตัวเหลืองเนี่ย
แกไปทำอะไรมา
เขาตายมันไม่โหลดให้เขา
<laughs> ทำไมแกเป็นตัวเหลืองๆอะแกอยู่เฉยๆกอดกัน โอเค
นี่เหรอ
เรียบร้อยใช่ทุกคนผมลืมบอกนะครับผมแต่งตัวเป็นคิตตี้มาด้วยวันนี้ <laughs> อุ้ยจะล่วงจะล่วง
น่ารักจริง
ไม่ต้องห่วง
ไปเลย ว้า
เออ เออไม่ต้องห่วงครับ ว้าย
แกเอางี้ไหมเราจะสลับกันเราจะสลับกันกอดใครตายคนนั้นก็กอด
ได้ ได้เลยได้เลยไม่เมื่อกี้มันเป็นแผนบอสไง
สลับ เอาเหรอ
คือ คือแกตัวไม่โหลดใช่ปะล่ะนั่นแหละ
อ่า เอ้ยจริงด้วยเอ้ยตอนนี้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
อ่ะ ใช่ใช่เอ้า
อ้า ตกอีกแล้ว แกอ้วนอ่ะแกเขา
เรียบร้อยมาเอาดีๆละ ครับ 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 ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน้
ครับ ครับ โอ ในที่สุด ในที่สุด
ต่อเลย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 
โอเคจ้าโอเคจ้าเชื่อมั่นในตัวพี่ไว้นะน้อง
อู้หูพี่บอสพี่บอสสู้สู้พี่บอส
ฮึบ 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 ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
obby แบบนี้มันดูตึงๆวะ ชินามอนโลชินามอนโล
เฮ้ยเราเหยียบไม่ได้ เฮ้ยจำชื่อได้ด้วยจำชื่อได้ด้วย
แกเพิ่งบอกมาเมื่อกี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยเขาไม่ได้เล่นแล้วมั้ง
แกเกาะไว้แกเกาะไว้แกใช้ตูดแกต่อไว้
เขาไม่ได้เล่นแล้วมั้ง
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
กำลังจะพูดเลย
let's go ตาแกบ้าง
ตาเขาตาเขา
ครับ ครับ ครับ
เออ
ครับ
เออเออเออ
ไป
เออ
เอ๊บ ไป เฮ้ย
เกือบ
ฮึบ ฮึบเฮ้ยเก่งเก่งสไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ เออเฮ้ยแกระวังระวัง
โอ้โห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 เกือบ
แกทำไมแกนั่งอย่างนั้นล่ะ
กอดเอวเลย
ทำไมแกนั่งอย่างนั้น
เอ้ยแกท่านี้ก็คุ้นๆนะเนี่ย เอ้า
โอ๊ยพูดมากอะ
แกระบอลรอด ดูเขาก็รักกันเห็นไหม
จริงด้วย
แต่ว่าเขาแค่เอา
เขาหัวเราะกันด้วย
ชินามอนโลให้ภรรยาเขาใส่ อุ้ยแกเก่งอ่ะสุดยอดมาก
จริงเหรอ เออต่อไปตาเขาแล้วมาเรามาสู้ไปด้วยกัน
โอเคไปโชว์เลยโชว์ตึงโชว์ตึงไป
อู้หูอู้ห
ไปนี่มันกูเดทามะนี่นะ
ู
ว้ายสบายจริงๆล่ะ
จริงครับ แกหนักอ่ะ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นดิตัวว่าจะเบาเหมือนขนนก ไป
มาต่อไปเลย
โอ้ยตึงอ่ะเก่งอ่ะ
ตึงตึงอยู่แล้ว
อ้าวเรียกครับขวาร้ายซ้ายดีเชียร์บอสซ้ายซ้ายซ้าย
สีอะไร ซ้าย
เห็นไหมแล้วก็ซ้ายย้ำย้ำซ้ายย้ำซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย
ต่อไปอะไร แก รู้อยู่แล้วเนี่ยรู้เยอะเนี่ย
โอ้บอสเล่นแบบนี้มาเยอะแนวเนี้ยซ้าย
ซ้ายซ้ายขวา
ซ้าย ขวาแล้วก็
ซ้ายป่ะ
ขวา
ขวาขวา
ฮึบ
แล้วอะไรอ่ะ
ขวา
เฮ้ยเก
อันนี้เดินได้เลยไม่ต้องห่วงเราไม่ต้องกระโดดอ่ะ
ิน
นี่เดินชิวเดินชิวไม่ต้องกระโดดเหมือนกัน
ชิวอ่ะ
เชื่อมันในตัว <laughs> เชื่อมันในตัวพี่น้องเว้ย
ไปเลยไปเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้เราห้ามโดนไอ้นี่เหรอ
น่าจะใช่ เจ้าไม่ต้องเครียดไปนะเดี๋ยวตัวพี่นั้นจะแบกเจ้าเอง
กลัวแล้ว
ครับหา
เฮ้ยเอา
อันนี้ชินนามอนพิงค์ ฮึบ
ไม่ใช่
ฮึบ ฮึบ
โอ้ยเก่งเกิน
ว้าวเวอร์บลาเวอร์บลา
โคตรเกินอ่ะ เฮ้ยระวังนะ
อันเนี้ยมันก็เหมือนกับความรักของเราแหละอาจจะมีสะดุด
ทำไมอ่ะ
สะเดี้ยงกันบ้างแต่ก็สามารถรอดผ่านมาได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่าวิ่งเร็วเฉยเลย
อันนี้มากระลองมากระลองเห็นแล้วหิวเลยเห็นแล้วหิวเลย
เราเดินเลยอันเนี้ยเราเดินเลย
อุ้ยดูเป็นรูปหัวใจของพวกเราทั้งสอง
หัวใจเป็นรูปหัวใจโอ้โห โคตรหวานอ่ะหวานเจี๊ยบ แกกระโดดเก่งอ่ะ เฮ้ยนี่ก็รูปหัวใจ
แกเมื่อกี้แกใช้ตูดเกาะไว้เพื่อบอสเหรอ
สุดจัด
เนี่ยอันนี้ไม่ต้องกระโดดเลยนะแค่เดินแค่ทำจิตปล่อยวาง
อ่ะฮะเดินเลย จิตปล่อยวางนะฮะ
อุ้ย นี่มันแม่นางลือสวน ดูไม่ต้องกระโดด
กลัว
เราแค่เดินแล้วจิตปล่อยวางเห็นไหมชิล
โอ้ย
ปึ๊บ
สบายแกไม่ต้องทำอะไร
เออบอกไม่ต้องทำอะไร อ่ะแล้วเนี่ยอ๋อนี่ทางนี้ไอ้บอสคิดว่าน่าจะเป็นเขาวงกตนะ
จริงเหรอ
ใช่
จริงด้วยเราไปไหนดีอะ
แกคิดว่าทางไหนล่ะ
ไปทางนั้นแหละอุ้ยมันมืด
ขวา ขวาร้ายซ้ายดีแกเชื่อบอส
อ่ะฮะ ตัน
นี่
แกก็มองไม่เห็นอะไรเลยทำไมมันมืดจังอะ
เหมือนเฮ้ยคุยได้คุยได้ลองคุยลองคุย
คุยอะไรอะ คุยไหน
The Box อาอะบิดทานทาพาเลตเฮ้ยแกมันคือบล็อกล่องหนเว้ยเราต้องเดินตามเพื่อนเราไป
อือฮะ
<laughs> ไปก่อนดิ เฮ้ย
เฮ้ยตรงเลยแกตรงเลยเขาเห็นเขาเห็น
ผม เฮ้ยแกรู้ได้ไงเขาเห็นอะไร
ตรงตรงเฮ้ยมันต้องเหมือนต้องกระโดดด้วยต้องกระโดดปะ
ใช่เหรอแกเห็นเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเดินเลยเดินเลย
เฮ้ยนั่นไงเขากระโดดจริงด้วย ฮึบ แกเห็นได้ไงอ่ะอ้วน
เหมือนเขาเห็นในใต้ล่างเนี่ยใต้เนี้ย
เฮ้ยมันเห็นอยู่เหมือนเป็นกระจก
เขาส่องข้างล่างเอ้าก็ตก
อ้าวขึ้นมา
ไปเลย
นี่ไอ้บอสเห็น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 
เออได้ได้ เออได้อยู่ได้ได้ได้ตรงไปตรงไปตรงไปอีก
ฮึบฮึบ
ตรงไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกเลิศเลิศเอาเลย
ว้า
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยมันต้อง
เกินเกินเอา
โอ้จะหล่อซะหน่อย อีบ้าเอ้ย
ตาเขาตาเขา
เอาไปครับ
ไหนอ่ะไปทางไหนเนี่ยอ๋อ
ทางนี้อย่าไปทางล่องหนนะอุตส่าห์ผ่านมาได้
ถ้าเราไปทางล่องหนเราจะกลับไปที่เดิมเหรอ
ใช่ เออไป
อ้าว
อ้าวแล้วแกไป let's go ชิลชิล
ชิวชิวขาฟู
ไหนครับฟู ฮึบ ฮึบ
อันนี้อะไรอ่ะ
เอา บอสคิดว่าทางตรงขนาดที่ดีที่สุด
ให้เลือกเหรอ ดีจริง
2,000 years later.
ขึ้นเลยดีปะ
เอาขึ้นเลยไปเร็ววิ่ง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 มาจางแล้วจางแล้วมันจางแล้วมันจางแล้ว
ขึ้นเลย อ้า ขึ้นแล้วไป
มันจางแล้วมันจางแล้วมันจางแล้วไปไปไปโอเค
ไปกระโดดกระโดด
ไปขึ้นเคโรโล ครับ เออเก่งมากเก่งมาก
เอา อันนี้อะไร
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นไป
ให้กระโดดข้าม
ไป เฮ้ยหัวติดหัวติด
เอา
ไปไป
หัวติด ไป
เฮิบ
เอ้ยเราห้ามโดนห้ามโดน
เฮิบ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 สไลเดอร์
วู้ฮู้ อ้าว
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครชอบดูกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว
วู้ฮู้
obby นะครับผมสำหรับเล่นกับเพื่อนเล่นกับแฟนนะครับ ก็ถ้าเล่นกับแฟนก็จะหวานๆแบบพี่อ่ะนะครับน้องๆ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย